สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ วัน Thanksgiving หรือวันขอบพระคุณพระเจ้า เป็นวันที่คนอเมริกันรำลึกขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ที่ช่วยให้ผู้อพยพมาตั้งรกรากในอเมริกาชุดแรก รอดชีวิตมาได้เมื่อเกือบ สี่ร้อย ปีมาแล้ว โดยจะฉลองกันในวันพฤหัสบดีที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี งานเลี้ยงจะมีไก่งวงป่า เป็ด ห่าน ปลาคอส และกวาง ไก่งวงจึงกลายเป็นอาหารสัญลักษณ์ของวันขอบคุณพระเจ้ามาจนทุกวันนี้ ชีวิตเราเมื่อเกิดเรื่องดีๆขึ้น เราขอบคุณพระเจ้าได้ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น เราจะยังขอบคุณพระเจ้าได้ไหม และทำไมเราต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี การขอบคุณพระเจ้าเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเรากับพระเจ้า การขอบคุณพระเจ้าเป็นการเปิดเผยว่าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆ เรารู้ว่าพระองค์คือใคร เรารู้ว่าพระองค์ทำได้แค่ไหน และเราเชื่ออย่างศรัทธาวางใจในพระองค์แค่ไหน พระองค์ทรงสร้างเราด้วยความรัก ทรงช่วยไถ่ให้เรารอดด้วยพระคุณ ทรงจัดเตรียมให้เรามีสิ่งจำเป็นด้วยพระกรุณาธิคุณ ทรงมอบหมายให้เราทำสิ่งต่างๆ ด้วยความไว้วางพระทัยของพระองค์ หากเรามีใจขอบพระคุณเช่นนี้ตลอดเวลา สิ่งนี้จะเป็นเหมือนยาบำรุงจิตวิญญาณ ทำให้เรามีความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในยามที่ชีวิตเราเกิดวิกฤต เราก็จะสามารถรับมือและจัดการกับความวิตกกังวล ความผิดหวัง ความกลัว หรือความท้อแท้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว มีคนกล่าวว่า บางคนมักบ่นที่กุหลาบมีหนามแหลม แต่ผมขอบคุณพระเจ้าที่ในหนามมีดอกกุหลาบ การปรับเปลี่ยนมุมมองและการมีใจขอบพระคุณ จะเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้น การขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี จึงเป็นการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ตัวอย่างเช่น มีแก้วน้ำสองใบ ใบที่หนึ่ง มีน้ำครึ่งแก้ว ใบที่สองมีน้ำเต็มแก้ว คุณอาจพูดว่าแก้วใบที่หนึ่งเหลือน้ำแค่ครึ่งแก้ว หรืออาจพูดว่าแก้วใบที่หนึ่ง เหลือน้ำตั้งครึ่งแก้ว เราสามารถมีมุมมองในทางบวกได้ นั่นหมายถึง เราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี วันนี้คุณขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี แล้วหรือยัง ในหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปด จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่าน ในพระเยซูคริสต์ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ